เฮ็ดนี่มันคือ
มาชมศิริศักดิ์การช่างครับ รถไถดัดแปลง
มันต้องเสียออกเด้
ดัดแปลงจากรถไถเดินตาม เป็นรถไถนั่งขับ เอ้ย นี่แหละครับ ผู้แต่งผานให้ผมนี่ครับ นี่ครับ เนี่ย ศิริศักดิ์การช่าง เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาบางทีแหละครับ จักเอาหัวขืดอิหยังมาเฮ็ด แน่นอนของเรา ไถได้แล้วนี่ ไถได้ 100 เปอร์เซ็นต์ ไถได้ ใช้งานได้จริง สนใจ ไผสนใจอยากเปลี่ยนจากรถไถเดินตาม มาเป็นนั่งขับแนวนี้ เอาหยังก็มาเฮ็ดเนี่ย เอาหาง
เออ เอารถอีแต๊กธรรมดา
เอารถอีแต๊กธรรมดามาให้เพิ่นเฮ็ดให้ เออ เข้าไปเบิ่งรีวิวเพิ่นในช่อง ช่องหยังก็ ศิริศักดิ์การช่างครับ เพิ่นเป็นคนเฮ็ดนี่นะครับ รถไถเดินตามดีๆ นี่ล่ะ เพิ่นเอามาตัดโค้งตัดหยังเฮ็ดให้เป็นนั่งขับ แน่นอนของเพิ่นอยู่เด้
ครับ ครับ ตัวนี้ดีสุด
เพิ่นรับประกันตลอดอายุการใช้งานอยู่บ่นี่ รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
แม่น
โอ้ แน่นอนเว้ย แต่ว่าโตของเพิ่น โตต้นแบบของเพิ่นเฮ็ดไว้น่ะ เพิ่นเอาจอดไว้หน้า ดันดินได้พร้อมครับ ใบทั้งหน้าน่ะ ทั้งหน้านั่นสิมีใบดันดิน อันนี้ไถงานใช้งานได้จริงนะครับ เข้าไปเบิ่งอยู่ในช่องเพิ่น ศิริศักดิ์การช่างครับ ถ้าไผอยากติดตามเพิ่น อยากเบิ่งแนวทางของเพิ่นครับ อันนี้เพิ่นกะคนนำบ้านนะครับ เพิ่นให้มาดัดแปลงให้ ใช้งบประมาณได้หลักหมื่นบ่ หลักหมื่น คนแบบ ผู้ใดแบบอยากผันโตมาเฮ็ดเกษตรแบบชิวๆ ก็ลองเอามาเฮ็ดนั่งขับเล่นเบิ่งครับ ข้าราชการเกษียณจังซี้ นี่นะครับ แน่นอนไถได้จริง ใช้งานได้จริงครับ ใช้งานได้จริง ผลิตจากมือเพิ่นล้วนๆ เลยครับนี่ ออกจากฝีมือเราล้วนๆ เลย ผู้เดียวได้เฮ็ดผู้เดียวเลยนะครับนี่ เพิ่นเฮ็ดผู้เดียว เพิ่นบ่มีผู้ซอยนะครับ แต่งผานหัวหมูผมก็ให้เพิ่นนี่นะครับ แต่งให้ครับ ศิริศักดิ์การช่างครับ เบิ่งหน้าเพิ่นไว้นะครับ นี่แหละครับ คนโหดเหี้ยมเนี่ยนะครับ
หางานมาเดี๋ยวสิ เปอร์เซ็นต์
โอ้ บ่ได้เอาเพิ่น อีแต๊กเพิ่นบ่ได้จอดไว้หน้า มาสิรีวิวให้เพิ่นอยู่ หัวหมูคู่เพิ่น เอาไปเบิ่งในช่องเพิ่นก็ได้ครับ ศิริศักดิ์การช่าง หัวคนไทยเนาะ โอ้ เขาเฮ็ดมาให้ดีๆ ก็ดัดแปลงเฮ็ดทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ของผม ผมเดินตามมาครับ มันจะได้ออกกำลังกายของเรา เราขี้คร้าน เราก็เลยนั่งขับ <laughs> ฝากติดตามครับ ฝากติดตามครับ อย่าลืมครับ ศิริศักดิ์การช่างครับ งบ เพิ่นเอาแต่หางมาให้แปลงให้บ่ เออ ราคาเบื้องต้นเท่าใดนี่ ราคาเบื้องต้นนี่ <laughs> ราคาเบื้องต้นเท่าใด